สวัสดีงามแบบไทยๆนะคะ ทุกคนเสียงก็จะหายๆหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยสบายนะคะทุกคน <coughs> Hello everyone, my voice is a bit funny because of, and I hope you like my haircut. I cut my own hair again. This is my second time I cut my own hair, so it's not too bad. I might go to the shop to get tidy up a bit, but it's okay. อาจจะไปร้านนะคะให้ร้านเขาแต่งๆให้หน่อยนะคะ เพราะปีใหม่แล้วเดี๋ยวไปทำสีผมด้วย <laughs> ให้รางวัลตัวเองนะคะ ทำไมคุณครูถึงบอกว่า แล้วก็จะมารีวิวว่าได้อะไรบ้างนะคะ วันคริสต์มาสคุณครูได้เป็นผู้รับอะไรบ้าง เป็นผู้รับแล้วก็อย่าลืมเป็นผู้ให้นะคะ ทุกคน เป็นผู้ให้ก็คือ แล้ววันนี้เราให้ทำอะไรดีๆ ให้กับสังคมบ้างหรือยังเอ่ย เสียงนาฬิกาคุณครูนะคะนี่นะคะนั่นเป็นนาฬิกา เก่าแก่มากเก่าแก่กว่าอายุของคุณครูอีก เพราะว่าคุณพ่อปู่ซื้อมาจากออสเตรียนะคะเราก็ได้ไปที่ที่คุณปู่ไปซื้อนาฬิกาด้วยนะคะ ได้ไปออสเตรีย ก็สนุกมากค่ะไปออสเตรียชอบมากเลย เป็นเมืองที่สวย เขาบอกว่าถ้า <laughs> ออกนอกเรื่อง ถ้าไม่ได้ไปสวิตเซอร์แลนด์เขาบอกว่าไปออสเตรียก็โอเคแล้วนะคะ ก็ <laughs> พอดีลูกคุณลูกจ๋านะคะกำลังจะเข้ามาถามให้ทำผมให้นะคะให้ถักเปียให้ แต่ว่าเดี๋ยวเขาถักให้นางนะคะ ก็ <laughs> ลืมไปเลยว่าพูดอะไรใช่ค่ะ ถ้าไม่ได้ไปออสเขาบอกว่าถ้าไม่ไปสวิตเซอร์แลนด์ก็ไปออสเตรียก็ได้เพราะออสเตรียราคาถูกกว่าเขาบอกก็ไปออสเตรียก่อนนะคะ ไม่แพงเลยค่ะ ไปช่วง ตอนนั้นยังไม่มีลูกแล้วก็ยังไม่ได้ทำงานที่โรงเรียนนะคะ ก็เลยสามารถไปเที่ยวได้ถูกค่ะ ได้ถูกกว่าที่ปกติเดี๋ยวนี้นะคะยังไม่เล่าให้ฟังอีกรอบหรือว่าข้อดีข้อเสียกับการทำงานที่โรงเรียนมันเป็นยังไง แล้วเราค่อยพูดกันข้างหน้านะคะ แล้วถ้าใครอยากรู้ว่าค่าเทอมที่อังกฤษราคาเท่าไหร่สำหรับนักเรียนต่างชาตินะคะ ก็พิมพ์ลงได้เดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายให้ฟังถ้าใครอยากรู้นะคะ เดี๋ยวครูจะมาอธิบายให้ฟังว่าค่าเทอมมหาลัยของและก็ค่าเทอมวิทยาลัยของเด็กนักเรียนที่นี่กับเด็กนักเรียนต่างชาติมันแตกต่างกันยังไง ก็มันจะแตกต่างกันมากเลยค่ะ แต่ถ้าใครอยากรู้นะคะ ก็จะเล่าให้ฟังแต่ถ้าไม่อยากรู้ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เล่านะคะ แต่ว่าตอนนี้คือจะมาเล่าว่า เป็นผู้รับแล้วก็อย่าลืมเป็นผู้ให้ยังไง ก็คือจะทำให้เรา ถ้าเราให้บ้างมันก็จะทำเสียงก็จะหายแล้ว <coughs> ถ้าเราเป็นผู้ให้บ้างนะคะ ก็จะทำให้ลดความอยากลงคิดว่านะคะในความคิดของครูในความคิดส่วนตัวนะคะที่ความคิดส่วนตัวของครูนะคะ ก็ตอนนี้คุณครูก็ ได้รับอะไรล่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าคุณครูได้รับอะไร ได้ของขวัญเยอะอยู่นะคะ เพราะได้จากที่ทำงานได้จากเพื่อนร่วมงาน คุณครูงานของคุณครูจะทำงานกับคนอังกฤษนะคะ แต่ก็น่ารักค่ะได้ของขวัญเยอะอยู่จากคนอังกฤษ แล้วของขวัญชิ้นหนึ่งที่คุณครูก็ แล้วก็ได้จาก ลุงกับป้าด้วยนะคะ แล้วก็ได้หลายอย่างอยู่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคุณครูได้อะไรบ้างคริสต์มาสปีนี้ไม่เยอะนะคะ ถือว่าไม่เยอะสำหรับคุณครูนะคะ ไม่เยอะมาก ถือว่าไม่เยอะเลยแหละค่ะ แต่ปกติจะได้เยอะกว่านี้ แต่คุณครูบอกไม่เอาไม่เอาแล้ว เพราะว่ามันเยอะมากคุณครูมีอะไรเยอะแยะแล้วคุณครูเลยไม่อยากเอาอะไรมากมาย เพราะว่าคนเรานะคะ มีอะไรบ้างโอ้ยังมีอีก <laughs> ขนาดว่าไม่เยอะนะคะนี่เพราะว่า บางครั้งตอนทำงานที่เก่าจะได้เยอะกว่านี้อีก แล้วก็ผู้ปกครองบางครั้งเขาก็ให้ของขวัญนิดๆหน่อยๆมาด้วย เป็นอาจจะเป็นช็อกโกแลตเป็นอะไรด้วยนะคะ มีอะไรอีกไหมที่ เป็นของเรา ใช่นี่ โอเคนะคะ ก็ได้ garden fork นะคะสำหรับของขวัญเพราะเขาชอบรู้ว่าเราชอบทำสวนเห็นไหมคะ เขาก็ซื้อ ที่สำหรับพรวนดินมาให้เรานี่สำหรับลุงกับป้านะคะลุงกับป้าที่อังกฤษนะคะ ให้เรามานะคะ คือลุงกับป้าคือพี่ชายแล้วก็พี่สะใภ้นะคะ แล้วก็สำหรับ หลานสาวนะคะ หลานสาวให้ เขารู้ว่านี่เป็นเครื่องดื่มที่คุณครูชอบมากเป็นแชม ก็เป็นอะไรที่ อร่อย พี่สาวที่เรานับถือนะคะ ที่คนไทยที่มาอยู่ที่เราเพิ่ง introduce คือเพิ่งให้แกได้ชิมปีที่แล้วแกชอบมากเราก็เลยซื้อไปฝากด้วยคริสต์มาสซื้อฝากอันนี้คือมาจาก นักเรียนนะคะ นักเรียนซื้อพ่อแม่นักเรียนซื้อมาฝากนะคะ บางครั้งก็จะเป็นดอกไม้เป็นเทียนเป็นอะไร จะได้เยอะเทียนส่วนมากจะได้ตอนปิดเทอมตอนเรียนตอนนักเรียนจบแล้วเขาจะมีเทียนมีอะไรมาให้ ก็เหมือนคล้ายๆบ้านเราเมืองไทยที่เขาจะมีเทียนให้คุณครู เพราะว่าคุณครูเขาก็เป็นแสงที่ส่องให้ลูกๆเขานะคะ แล้วเราก็ได้ ขนม อันนี้ เป็นของชอบคุณสามีนะคะ นี่ขนมคืออันนี้จากเพื่อนร่วมงานนะคะ คนอังกฤษ และอันนี้ก็อันหนึ่งจากเพื่อนร่วมงานคนอังกฤษนะคะ เพราะว่าคุณครูไม่มีเพื่อนร่วมงาน คนไทยหรือว่าคน ประเทศอื่นนะคะ <laughs> ไปที่ไหนก็หน่อเดียวค่ะ ไปที่ไหนก็เป็นคน ต่างชาติอยู่คนเดียว เพราะงานของคุณครูมันจะไม่ค่อยมี คนต่างชาติเยอะเพราะเป็นงานสอนนักเรียนนะคะ ถ้าไม่ตั้งใจจริงๆ จะไม่ได้เข้ามาสู่ในเขาเรียกอะไรนะคะ ในงานประเภทนี้หรือสายนี้นะคะ เพราะว่าเขาเน้นหลายอย่างอยู่นะคะ ก็ <coughs> แล้วก็น้ำหอม มาดามฟินค่ะ มาดามฟิน อันนี้คือเราซื้อมาจากเมืองไทยแล้ว แต่เราก็เลยมาลองใช้กันนะคะ หอมมากเลยค่ะ ไม่ได้มารีวิวนะคะ แต่ว่าหอมค่ะ แล้วอันนี้คือภาพวาดที่เพื่อนเขาซื้อให้เป็นภาพวาดจริงๆนะคะ ของอำเภอใกล้เคียงที่เราชอบไปเที่ยวกันใกล้ทะเลนะคะฟลินตันนะคะนี่นะสวยค่ะ ชอบ เดี๋ยวจะไปหาที่วางอยู่ แล้วก็ <coughs> อันนี้ก็คือพี่สาวผู้น่ารักซื้อให้ค่ะ เดี๋ยวแกจะมาร่วมงานฉลองปีใหม่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวอาจจะหาคลิปเก็บตกปีใหม่มาฝาก แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแล้ว เอาไว้ใน end คลิปก็จะเห็นว่าแกมาทานปีที่แล้วเราก็ได้วิดีโอไว้ เดี๋ยวจะเอาไว้ ก็จะได้เห็นว่าเจ้าของของขวัญชิ้นนี้คือพี่สาวผู้น่ารักของเรานะคะ คนไทยนะคะ หอมนะคะ ครีมนี้หอมชอบ แล้วอันนี้คือคุณลูกสาวกับคุณสามีซื้อให้ค่ะ กระเป๋า เพราะกระเป๋าเราขาดค่ะ แล้วก็ธรรมเนียมที่นี่นะคะ เวลาให้กระเป๋าตังค์เขาก็จะใส่เงินลงไปนะคะ ใส่เงินลงไปด้วยนะคะ ชอบกระเป๋ามากเลย น่ารักค่ะ เพราะลูกสาวเป็นคนช่วยเลือก แล้วก็กระเป๋าก็แมทชิ่งกับ แล้วอันนี้คือเราอยากได้นานแล้วนะคะ ที่ใส่ที่เราจะได้ซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ แล้วก็แต่ที่ชอบที่สุดก็คืออันนี้นะคะ อันนี้ค่ะ Complete your PhD เพราะว่าอะไรเป็นอะไรที่คุณครูคือปริญญาเอกนะคะ คุณครูก็จะทำ planning for your PhD ก็ตอนนี้ก็คงปีหน้าคุณครูถึงจะเขียนขึ้นไปขอทำปริญญาเอกนะคะ คงจะเป็นปีหน้า ถ้าใครอยากทราบว่าราคาค่าเทอมที่อังกฤษเท่าไหร่นะคะ ก็พิมพ์ลงได้นะคะ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ ว่าขั้นตอนหรืออะไร เดี๋ยวคุณครูจะมา quickly check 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 ทางออนไลน์ หรือใครที่เช็คทางออนไลน์เองก็ได้นะคะ แต่ว่าประสบการณ์จริงของคุณครูจะเป็นประสบการณ์ที่อยู่ที่นี่นะคะ มันก็เลยไม่ อาจจะไม่ค่อยเจออุปสรรคเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าคุณครูมีคน support ที่นี่มีคนช่วยที่นี่เยอะอยู่นะคะทั้งการเงินและก็ที่พักเพราะว่าคุณครูมีบ้านของตัวเองนะคะ แล้วคุณครูก็ทำงานด้วยเรียนด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องค่าเทอม ถ้างั้นคุณครูก็เอาจากสามี <laughs> สามีเป็นคนช่วยค่าเทอมเยอะอยู่นะคะ บางที เพราะว่าพอมีลูกแล้วเราก็ทำงานเต็มที่ไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็ ตอนปีแรก2 ปีแรกตอนปีแรกๆคุณครูจ่ายเต็มเองหมดต่อพอหลังๆมาสามีต้องช่วยบ้าง เพราะว่าคุณครูทำงานลดลงทำงานลดลงแล้วก็มีตังค์ไม่ค่อยเยอะใช่ไหมคะเพราะจ่ายค่าเทอมแต่คุณครูก็ยังมีพอเหลือนะคะ พอเหลือว่าเอามาเข้าเรื่องกันว่า คุณครูก็คืนให้สังคมด้วยอะไรด้วยนะคะ ทุกคนตามติดตาม EP คุณครูมาก็จะรู้ว่าคุณครูทำงานจิตอาสา จิตอาสาข้ามประเทศด้วยนะคะ แล้วก็จิตอาสาที่นี่ถ้ามีอะไรครูบางครั้งครูก็ไปช่วยที่นี่ด้วย แล้วการได้เป็นผู้ให้มันมีความรู้สึกดีนะคะ การเป็นผู้ให้มันไม่จำเป็นต้องมีเงินนะคะ การเป็นผู้ให้ไม่จำเป็นต้องมีเงิน ก็ให้เวลาให้ความรู้ แล้วก็ให้ในสิ่งที่เราให้ได้คือเวลานี้จะสำคัญมากกว่าเงินอีกนะคะ เพราะเวลาก็คือความรู้ของเราจะมีอย่างคุณครูอยากไปช่วยนะคะ ที่เมืองไทยแต่ว่าคุณครูก็อย่างเห็นไหมคะไม่มีเวลาพอเพราะคุณครูต้องอยู่ที่นี่ แต่เวลาคุณครูได้ไปคุณครูก็พยายามไปให้คำแนะนำไปดูว่าทำอะไรยังไง กับอีกโครงการของคุณครูนะคะ โครงการของคุณครูก็ผ่านไปด้วยดีนะคะหลังจากเจอปัญหาค่อนข้างหนักกันเอาอ่วมอยู่ค่ะอ่วมปัญหาอ่วมกันอยู่ค่ะ แล้ว <coughs> ปีนี้นะคะ คุณครูให้อะไรกับสังคมบ้างเออตึ๊ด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 ปีนี้คุณครูให้ ถ้าไปตามที่เพจของคุณครูนะคะ คุณครูจะขึ้นไว้ทางนี้ดีกว่า ขึ้นไว้ทางนี้นะคะที่เพจคุณจะทำเพจขึ้นไว้ทางนี้ไว้ให้นะคะว่าหรือว่าทางนี้ดี <laughs> เดี๋ยวทางไหนก็ได้เดี๋ยวคุณครูดูก่อนว่าครูจะได้ซ้ายหรือขวานะคะ แล้วเดี๋ยวคุณจะขึ้นไว้ให้นานๆแล้วจะได้เห็นว่าเพจอะไร เป็นเพจของการพัฒนาการศึกษาของครูนะคะแต่คุณครูจะเอาใส่โรงเรียน ตอนนี้คุณครูให้คุณบริจาคให้เขาทำนัดเขาทำกำลังทำโรงเรียนที่มาจอยนะคะ เป็นโรงเรียนประถม แต่คุณครูทำกิจกรรมโครงการกับอนุบาลนะคะ เพราะว่าการเข้าถึงการเริ่มต้นดีๆ ตั้งแต่เริ่มแรก เพราะเราเขาเรียกอะไร เราเชื่อว่าการเริ่มต้นตั้งแต่ต้นๆทีแรกปูรากฐานดีๆ ตั้งแต่ทีแรก เพราะเขาจะเป็นต้นไม้ที่เจริญเติบโตมากๆเขาจะรู้ว่าทำอะไรยังไงนะคะ แล้วก็พอไปตอนนี้เราก็พยายามปรับปรุง เขาเรียกอะไรปฐมวัยเพราะปฐมวัยถ้าเราได้ส่งตัวปฐมถ้าเขามีความคิดคล้ายๆกัน มันก็จะต่อให้เขายอดเขาไปให้จนถึงป.6 ครูก็พยายามทำอย่างนี้เพราะเขาโรงเรียนใกล้กันอยู่ ก็เด็กจากอนุบาลตรงนั้นอาจจะไปโรงเรียนตรงนั้นโตเขาจะได้มีความคิดคล้ายๆกันในความคิดของคุณครูนะคะ ก็พยายามทำอยู่นะคะ น้องเขาก็ช่วยอยู่ ตอนนี้ก็คุณครู <laughs> ยังไม่บอกใช่ไหมว่าคุณครู ตอนนี้ปีใหม่คุณครูก็ให้คุณครูมีธุรกิจที่เมืองไทยนะคะ ด้วยแต่ว่าเป็นธุรกิจเล็กๆนะคะ เป็นตลาดของถมนะคะ นั่นคือเศษ1/3ของเงินที่รายได้ของครูได้มาครูเอาไปไว้สำหรับพัฒนาการศึกษาที่เมืองไทยนะคะ อีกเศษ2/3คุณครูจ่ายค่าคนพี่ๆที่เขาช่วยทำธุระให้เพราะคุณครูลงทุนไปอย่างเดียว คุณครูไม่ได้ไปนั่งทำนะคะแล้วก็ต้องให้ค่าตอบแทนเขาด้วย ก็ต้องแบ่งกันให้เท่ากัน เขาจะได้มีกำลังใจทำให้เราดีๆ เพราะมันเขาจะรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของเขาด้วย เพราะว่าเขาได้ค่าแรงเท่ากันกับที่เราจะเอา เราไม่ได้ให้เขาเป็นค่าแรงเราให้เขาเป็นผู้ช่วยแบ่งเท่าๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณครูก็แต่ปีนี้ แล้วปีใหม่อะไรให้กลับคืนบ้างคุณครูก็ วันนี้มีแจกไอศครีมวันที่1ใช่ไหมคะวันนี้ปีใหม่ ก็มีแจกไอศครีมที่ตลาดของคุณครูนะคะ ที่เมืองไทยแล้วก็ขอบคุณพ่อค้าแม่ขายแล้วก็ลูกค้าที่มาอุดหนุนตลาดของครูนะคะ แล้วให้อะไรบ้างกับสังคมคืน คุณครูตอนนี้คุณครูให้บริจาคไป 10,000 บาท เพื่อทำหน้าต่างแล้วก็ประตูห้องสมุดโรงเรียนที่เขาร่วมโครงการนะคะ ที่คุณครูช่วยดูแลอยู่ แต่คงอาจจะไม่พอถ้าใครๆอยากทำบุญปีใหม่ก็ตามเข้าไปที่ลิงก์ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นลิงก์ของมันเป็นของโรงเรียนนะคะ เพราะส่วนมากบริจาคไปได้ที่โรงเรียนเลยนะคะ เพราะว่าถ้าใครจะทำก็อยากทำบุญปีใหม่ก็บริจาคได้ที่โรงเรียนนะคะเขาทำห้องสมุดแล้วเขาก็ทำห้องอีกห้องประชุมหรือห้องทานข้าวสำหรับเด็กนี่แหละค่ะ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ แต่ยังไม่เสร็จเพราะงบไม่พอ <laughs> ก็เขาก็โรงเรียนรัฐบาลนะคะเขาไม่ใช่โรงเรียนเอกชนเขาก็จะได้ทำเท่าที่เขาทำได้แล้วก็ค่อยๆช่วยเขาเพราะเราก็ไม่ได้รวยอะไร แต่ว่าพอมีได้แบ่งปันคุณครูก็แบ่งปันนะคะ แต่ไม่ให้ตัวเองลำบาก เพราะการจะแบ่งปันได้เราต้องโอเคของเราก่อนนะคะ <coughs> เสียงก็หายไปหายไปแล้วนะคะ แล้วมีอะไรบ้าง เออใช่ค่ะ หลักการที่ครูบอกว่าถ้าเราไม่มีเงินเราก็ใช้เวลาเราไปทำเป็นจิตอาสานั่นก็คือการให้ที่กลับคืนสังคมนะหรือแม้แต่ว่าคุณครูบางครั้งเห็นวิดีโอของครูไปครูไปเดินเก็บขยะรอบรอบเดินไปเดินเล่นด้วยออกกำลังกายด้วยก็เก็บขยะไปด้วย ตามหมู่บ้านก็เป็นการให้กับคืนสังคม คือทำไปดูช่วยดูแลหมู่บ้านเราให้สะอาดสะอ้าน แล้วก็ น่ารักกันใช่ไหมคะ แล้วหมู่บ้านเราก็จะได้สะอาดและน่าอยู่ขึ้นสำหรับทุกๆคนค่ะ โอเคนะคะ คุณครูไปก่อนนะคะนะตอนนี้ก็จะได้ไอเดียกันบ้างแล้วนะคะว่าการให้ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินเสมอไป แล้ววันนี้น่ะคุณได้ให้อะไรคืนกับสังคมบ้างนะคะสำหรับคนที่ให้ได้นะคะสำหรับคนที่ให้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่าซีเรียสนะคะ เพราะว่าเราให้เมื่อเราแข็งแกร่งแล้วเราถึงให้คนอื่นได้ เราต้องดูแลตัวเองก่อนนะคะ อย่าลืมเราต้องแกร่งก่อนที่เราจะช่วยคนอื่น เห็นไหมคะที่ในเวลาเขาบอกส่งไอทางอะไรนะ <laughs> ไอ้ละ sorry เวลาเราส่งสัญญาณทาง aeroplane ของสัญญาณใช่ไหมอ๋อเวลาเขาบอกว่าถ้าเกิดปัญหาอะไรที่บนเครื่องบิน ก่อนที่คุณจะช่วยเด็กคุณต้องเอาออกซิเจนใส่คุณก่อน เพราะฉะนั้นคุณต้องออกซิเจนตัวเองแล้วค่อยออกซิเจนเด็กต่อนะคะ โอเคค่ะ ไปก่อนนะคะ Happy New Year นะคะทุกคน bye bye อย่าลืมติดตามเพจของคุณครูนะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้อีกนิดนึง ตามเพจนี้นะคะทุกคนแล้วก็เข้าไปติดตามได้นะคะ จะได้เห็นผลงานว่าคุณครูไปถึงไหนแล้วนะคะ ตามเพจคุณครูจะพยายามทยอยลงเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็จะได้เข้าไปดูไปติดตามนะคะว่าคนเรานะคะไม่จำเป็นต้องรวยล้นฟ้าก็สามารถช่วยเปลี่ยนแปลงและพัฒนาในสิ่งตามที่เราถนัดได้นะคะ ตามในแนวที่เราถนัดความรู้ที่เรามีนะคะ อย่างคุณครูเรียนเกี่ยวกับการศึกษามาคุณครูก็เอาไปตรงนั้นไปทำในการศึกษามาค่ะ โอเคค่ะบ๊ายบาย take care นะคะ อย่าลืมเป็นผู้ให้ด้วยและก็เป็นผู้รับด้วยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้ลืมบอกไปนะคะโอ้โหสวัสดีเลยบ๊ายบายแล้วนะคะ ลืมบอกทุกคนไปนะคะว่า ได้ของขวัญวิบวับจากลูกสาวนะคะ ได้ต่างหูสวยๆน่ารักจากลูกสาวด้วยค่ะทุกคน โอเคนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย A Christmas. I like the lock, look, very thick. The lock is remind your home.
อยากจะมี
Mystery.
วันดีๆที่เราได้ปลูก ต้นไม
Oh yeah,
้
in my house then. It's a Christmas tree.
เมื่อต้นโตใหญ่
Pardon?
ก็คงจะคล้ายเราได้ปลูกเด็กน้อย
Oh yeah.
The Christmas.
ปลูกความ รู้สึก
I like a lot.
ด
Look, very big.
ีๆใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไป แทนปุ๋ยดูแลเอาใจใส่ ดูแลดอกใบ เมื่อเติบใหญ่ จะได้มีเด็กดีอีกหนึ่งคน
It's a Christmas tree. Pardon? Oh yeah.
พื้นดินคือครอบครัว ต้นกล้าก็คือลูกน้อย ให้ต้นโตใหญ่ สวยงามเพียงใด ดูแลจากในครอบครัว ปลูกความรู้สึกดีๆใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไป แทนปุ๋ยดูแลเอาใจใส่ ดูแลดอกใบ ปลูกความรู้สึกดีๆใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไป แทนปุ๋ยดูแลเอาใจใส่ ดูแลดอกใบ เมื่อเติบใหญ่ จะได้มีเด็กดีอีกหนึ่ง